ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย สึโยอิ
ทหารไทยคุมเข้ม ชาวสุรินทร์เดินหน้าจัดพิธีบวงสรวงปราสาทตาเมือนธม ในขณะนายพลเขมรสั่งเพิ่มกำลังพลเกณฑ์ประชาชนเข้าพื้นที่ วันเกิดการปะทะหลังประเทศไทยจัดงานบวงสรวงปราสาทตาเมือนธม ทำนายพลเขมรสั่งตรึงกำลังเข้มชายแดน ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏที่หน้าจอด้านล่างเอาไว้ด้วยนะคะ ซึ่งอ้นจะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันที่ทาง The Critics และก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะ ไปติดตามกันเยอะๆนะคะ สืบเนื่องมาจากกรณีที่เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน หกแปด ค่ะ คนสุรินทร์ได้แห่กันไปร่วมงานบวงสรวงปราสาทตาเมือนธมที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์โดยครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการจัดขึ้นเป็นครั้งที่ ยี่สิบสอง แล้วโดยจะจัดขึ้นในเดือนเมษายนช่วงเทศกาลสงกรานต์ของทุกปี ในครั้งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นปีที่จัดอย่างยิ่งใหญ่ไม่แพ้หลายๆครั้งที่ผ่านมาค่ะ แต่ว่าด้วยความที่ในช่วงปีนี้ทหารไทยและกัมพูชามีปัญหากันบ่อยครั้งในพื้นที่บริเวณปราสาทตาเมือนธม จึงน่าจับตามองว่าจะมีเหตุการณ์วุ่นวายเกิดขึ้นในระหว่างทำพิธีหรือไม่ โดยมีนายเอกนันท์ศรีอินทร์ในอำเภอพนมดงรักนำหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมถึงกำลังทหาร ตำรวจ ฝ่ายปกครอง เข้ามาช่วยดูแลอย่างใกล้ชิด น่าสนใจนะคะว่าในวันเดียวกันนั้น ทางด้านเพจหน่วยทหารที่ สี่สิบสอง ของกองทัพเขมร ก็ได้มีความเคลื่อนไหว โดยมีการประกาศเชิญชวนประชาชนในพื้นที่กัมพูชา ให้ขึ้นมาที่ปราสาทตาเมือนธม ที่อ้างว่าเป็นของเขมรมาตั้งแต่บรรพบุรุษ โดยมีรายละเอียดบอกว่าวัดตาโมนหรือปราสาทตาเมือนธมในภาษาไทยในวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันยี่สิบห้า พี่น้องชาวจังหวัดบ้านเตยเหม็นเชยและพนมเปญมาเที่ยววัดตาโมนและเยี่ยมกำลังพลที่ยืนหยัดปกป้องดินแดนของพื้นที่ เรียนเชิญทุกท่าน ลุงป้าน้าอายายตา มาเที่ยววัดของเราซึ่งเป็นมรดกจากบรรพบุรุษสร้างไว้ให้ลูกหลานเขมรได้เห็นได้รู้ขอบใจนะ ภาพโดยนายพลสันวารวมถึงก่อนหน้านี้นะคะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน หกแปด ทางด้านของเพจหน่วยทหารที่ สี่สิบสอง ของกองทัพเขมรก็ได้เผยคำสั่งจากพลตรีเนี้ยวง ผู้บัญชาการกองพลทหารราบเล็ก หมายเลข สี่สิบสอง กองพลทหารราบที่ สี่ นายพลที่เคยมาร้องเพลงชาตินั่นแหละค่ะ ได้สั่งให้มีการลาดตระเวนเข้มข้นในบริเวณปราสาทตาเมือนธม โดยมีรายละเอียดบอกว่า เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน หกแปด ภายใต้การนำของพลตรีเนี้ยวงศ์ผู้บัญชาการกองพลทหารราบเล็กหมายเลข สี่สิบสอง กองพลทหารราบที่ สี่ ได้ออกคำสั่งให้หน่วยขนาดเล็กทุกหน่วย โดยเฉพาะกำลังพลที่ยืนอยู่ตามแนวชายแดนต่อไป เสริมสร้างความร่วมมืออย่างใกล้ชิด กับหน่วยเพื่อนในการลาดตระเวนเฝ้าติดตามจุดหมายปลายทางอื่นๆ ที่ตั้งไว้ยึดมั่นทุกสภาพการเปลี่ยนแปลงตามแนวชายแดน และป้องกันการกระทำผิดกฎหมายใดๆที่เกิดขึ้นทันเวลาเพื่อความปลอดภัยและความมั่นคงแก่ประชาชน ซึ่งดูแล้วนะคะ ทางฝั่งเขมรเนี่ยเขาก็หวั่นๆอยู่บ้างค่ะ เพราะประเทศไทยกำลังจะจัดงานใหญ่บนปราสาทตาเมือนธม แต่ว่าทุกอย่างก็ออกมาได้อย่างสงบราบรื่นค่ะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน ปีนี้บรรยากาศสุดคึกคักค่ะ พี่น้องชาวพนมดงรักแห่ร่วมพิธีกันจนเต็มพื้นที่ มีขบวนแห่เครื่องเซ่นสรวงไหว้บวงสรวงยาวกว่า สองร้อย เมตรค่ะ นางรำกว่า ห้าสิบ ชีวิตจากพื้นที่ตำบลตาเมียง ร่วมร่ายรำประกอบพิธีอย่างสวยงามบนตัวปราสาทตาเมือนธม สร้างความประทับใจแก่ผู้ร่วมพิธีเป็นอย่างมากค่ะ โดยหลังจากการประกอบพิธีบวงสรวงเสร็จสิ้นแล้ว ตลอดทั้งวันก็พบว่ามีนักท่องเที่ยวประชาชนชาวไทย ก็พากันเข้าเยี่ยมชมปราสาทตาเมือนธมอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ